เอาเห็นแล้วคุ้มกล้อง เสียงดังบ่บุนี่เฟรม
แล้วมากดเร่งเสียงแหมเดี๋ยวมันก็ตัดอีก
วิ่งเสียง
แล้วมากดเร่งเสียงมันตัดเอง
เต นี่ล่ะ เวลา ทรายแล้วมัน คือบ่ดำปานเออคือบ่ขาวปานใดวะ แต่ว่าสีมันก็เป็นสีแล้ววะ บางทีมันก็เป็นนำเราตาก เราตากผ้าลานยามเวลาเราตากข้าวมันหนาโพด แต่ว่าข้าวมันเป็นเม็ดดีมันหั้นสีสีคล้ำๆ ข้าวตากหนา เวลาเอามาอั่นว่าเราว่ามันแห้งแล้วได้ที่แล้วเราเอาเข้าถุงปุ๋ย เราก็มาหมกถุงปุ๋ยไว้อีกเด้ทาถุงปุ๋ยไว้อีก ข้าวมันก็บ่มเข้าไปอีก มันก็สิบ่ขาวปานใดแต่ว่ามัน ส่ำนี้ล่ะ ตากหนาหลายข้าว ข้าวบ่แห้งคักมันเอามาใส่ถุงปุ๋ยมันก็เลยเป็นสีนี้ นี่แหล้ว เวลากินก็อ่อนมุบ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  เป็นเม็ดอ้วยซ่วยอยู่ ส่วนให้อยากเขาเด้ <laughs> คันฟ้าฝนชลท่าดีกะ ผู้ใดอยากสั่งแนวข้าวปลูกก็สั่งเข้ามาได้ มีก็อยากบอกต่อ หรือว่าเพิ่น ใกล้อยู่ไสสั่งได้อยู่ไสก็สั่งมันก็ดีอีหลีล่ะ ยายมาใส่ปีหนึ่งแล้วยายก็ชอบใจ ยายว่ามันกินแซ่บนี่ เขาเจ้าเว้าว่า ขนาดมันเห็น หน้าน้องใหม่แล้วมันก็ยังบ่บ่บ่แข็งอะนะเพิ่นว่า ความหอนความหอมความนุ่มมันก็อยู่ จั่งซี้ล่ะ พอแล้ว